ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนักเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะฮะ ด้านหลังผมเนี่ยเป็นถ้ำนะฮะเป็นถ้ำที่ เก็บ ไม้แปลก ไม้ด่างไม้หายากที่แพงที่สุดในงาน Bangkok International Exotic Plant นะฮะ เราไปดูกันมีต้นอะไรบ้างนะฮะ อันแรกก็เจอแล้วนะฮะทราบมาคร่าวๆนะแต่ไม่ทราบชื่อว่าต้นอะไรต้นนี้นะฮะ ราคาสามล้านบาทนะครับนี่นะ โน่นอีกนะ จัดสวยมากนะเนี่ยนะ นี่นะ นี่นะใครๆมาก็บันทึกภาพนะฮะ เพราะในนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไม้ราคาแพงนะหลักแสนขึ้นนะฮะ นี่นะเป็นถ้ำนะฮะ นี่คือเป็นบรรยากาศในงาน Bangkok International Exotic Plant นะฮะ ที่เมืองทองธานีครับ เดินไปเรื่อยๆนะ จะบรรจบแล้วจะจบแล้วอ่านี่นะ นี่นะเป็นถ้ำที่สวยนะ เนี่ยด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นน้ำตกนะ นี่นะ นี่นะเดินไปเรื่อยๆนะ นี่นะมอนะ น้ำตก นี่นะอ่าแล้วก็ สิ้นสุดลงนะด้านนอกก็เป็นงานทั่วไปนะ นี่นะก็เป็น จุดที่มีต้นไม้ราคาแพง อยู่ในถ้ำนะในงาน Bangkok International อ่า Exotic Plant นะฮะที่เมืองทองธานีครับ